เราเนี่ยยังอยู่ในโลกียธรรมนะครับโลกียธรรมยังมีสุขยังมีทุกข์นะครับ เรายังไม่ได้เป็นโลกุตตรธรรมนะครับเพราะฉะนั้นการมีรถการมีอะไรมันไม่ใช่ความโลภมันเป็นเป้าหมายได้ ถามว่าทำไมอ่ะตอบผมสิ ทำไมคุณถึงไม่คู่ควรกับการมีรถดีๆสักคัน ทำไม ทำไมคุณถึงไม่คู่ควรกับการมีโทรศัพท์ดีๆสักเครื่อง ทำไม มันคือคุณไม่ได้ปล่อยวางคุณปล่อยปละละเลยในชีวิตของคุณเองในเมื่อศักยภาพของคุณถ้าคุณสามารถทำแล้วหาได้ ทำไมมันถึงไม่คู่ควรกับคุณ เพราะฉะนั้นโลกียธรรมเราสามารถใช้ชีวิตที่มันมี สิ่งอำนวยความสะดวกได้ทำไมผมนั่งเปิดแอร์แบบไม่ต้องเสียดายค่าไฟทำไมมันไม่คู่ควรกับผมตรงไหน ไอ้คนทำคาสิโนออนไลน์แม่งนั่งห้องแอร์ตลอดเลย แล้วผมนั่งแสดงธรรมทำไมผมเปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืนไม่ได้เพราะอะไรเพราะผมต้องเสียค่าไฟ แล้วทำไมผมถึงไม่คู่ควรกับการเปิดแอร์เพราะว่าค่าไฟมันแพง <laughs> เพราะฉะนั้นการมีอะไรดีๆกับความโลภมันคนละเรื่องกันนะ มันคนละเรื่องกันนะ และไม่ใช่ว่าคนกินเหล้าคือคนชั่วไม่ใช่คนนั่งสมาธิคือคนดีนะ คือปัญหาของเราคือเราแยกแยะไม่ได้อุ๊ยเขาปฏิบัติธรรมแสดงว่าเขาเป็นคนดีไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะลับหลังพวกคุณนะผมอาจจะชั่วที่สุดของโลกก็ได้ใครจะรู้ เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวเลยว่าแสดงธรรมแสดงว่าเป็นคนดีอ่านธรรมะแล้วเป็นคนดีไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้นี่กินเหล้าแม่งชั่วสุดๆไม่ใช่ คนติดคุกนี่คือคนชั่วทั้งหมดไม่ใช่ ไม่ใช่บางทีเราเนี่ยวูบเดียวเนี่ย วูบเดียวช่วงนั้นน่ะเราก็เข้าไปอยู่ในคุกได้เหมือนกันเสี้ยววินาทีเดียวผมก็พลาดได้เหมือนกันตรงนั้นถ้ามันจริงก็คือยอมรับซะ ยอมรับซะ